ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราลองเสี่ยงดวงมาขอความอนุเคราะห์จากพี่ที่ทะเบียนราษฎร์ ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ ตอนนี้ไปอยู่ที่สระบุรีครับ แต่ว่าทีเนี้ย จุดประสงค์ของตั้มเขาก็คือ อยากตามหาน้องด้วย น้องก็มาก่อนเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนจะเปลี่ยนชื่อแล้วเหมือนกัน แล้วไปอยู่กับคุณยายที่อุบลราชธานีนะครับ แล้วตะกี้ตอนที่เราคุยกับพี่ทะเบียนราษฎร์พี่กึ่มก็โทรมาพอดี
ว่าไง
ว่าได้เบาะแสว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เราไปคุยกับเขาอีกทีไหม
เอาเอองั้นไปถามพี่เกิมหน่อยดีว่าแสดงว่าได้ข้อมูลไล่กันเลยเนี่ย
โอเค ใช่
ข้อมูลล่าสุดจากทะเบียนราษฎร์เราได้อัปเดตมาแล้ว ในส่วนของพี่กึ่มนั้นจากที่ฟังน้ำเสียง ก็คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลเด็ดๆมาไม่แพ้กันครับ
เฟซกับ TikTok มันอันเดียวกันไหม
ใช่นะคนละอัน
ไม่คนละอันครับผม
เออนี่เขาลง TikTok อยู่
เจอแล้วเหรอ โทรหาเขายัง
ยังไม่ได้โทรเดี๋ยว
ตะกี้ทำไมเจออ่ะพี่
ก็ไปหานี่ไปหาไอ้คนเขาขายน้ำเขาอยู่บ้านแกพอดี
อ๋อเหรอ
ยาย ยังอยู่ยายสาวบ้านเลขที่51/1ยังอยู่
ยายสาวคือใคร
อยู่ไหน
ยังมีชีวิตยายเขาอ่ะ
อ๋อ
ยายแม่เขาเหรอ
ยาย
แม่ของแม่ครับ
แม่เขาชื่อดวน
อ่าอ่าอ่า
พ่อเขาชื่อเสิร์ช
อ่า
ไอพ่อเขาเนี่ยเสิร์ชนี่
ประเสริฐยายลำดวนใช่ไหม
เออ ใช่เออ
เนี่ยได้ไปดูมา
นี่แหละ เสิร์ชเดมดวน เขาจะ
เขาไปอยู่อุบลตอนเนี้ย
ยายลำดวนอายุบนและยายสาวคือใคร
ยายสาว ยายสาวนี่จะเป็นแม่ยายด่วน
เอาละครับ ข้อมูลตรงกันเป๊ะ เป้านี้ไม่พลาดแน่นอนแล้วครับ
เราไปหาแม่ค้าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแหละพี่
เขาเป็นรุ่นน้อง
อ๋อ สวัสดีครับ จะมาตามหาแม่แหม่ม
เดี๋ยวให้มันคลายน้ำก่อน <laughs> นี่
พี่รู้จักเขาเหรอ
รู้จักนี่ดิ
โอ
นี่เสือด
บ้านอ้ยู่ติดกันเลย
นี่ยายเสือดนี่ซื้อเราติดกันเลย
เหรอ แต่ตอนนี้บ้านเขายังอยู่ไหม
อยู่แต่ไม่มีคนอยู่
บ้านอยู่
อยู่แต่ไม่มีคนอยู่ แล้วตอนนี้พี่รู้ไหมเขาไปอยู่ที่ไหน
แต่ยาย
ไม่รู้น่าจะขาย รู้แต่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวไม่แน่ใจว่า สระบุรีหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเต้ยไปค้นข้อมูลเรา พี่กึ่มเขามาถามพี่พอดีอะเต้ยไปได้ข้อมูลจากตรงนั้นพอดีว่าเขาไปอยู่สระบุรี
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ